ของฟูจินะ FinePix
ครับ
อืม
HS สิบ
ยอดมากค่ะอาจารย์คะ
ซูมได้สามสิบเท่า สามสิบ เอ็กซ์ ทีนี้โหมดนี้เนี่ยมันจะมีอยู่หลายโหมด ปรับปุ่มมาที่ เอ ดี วี เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
Advanced เนี่ยนะครับ แล้วเลื่อนไปทางขวาใช่ไหมมันจะมีโหมดหนึ่งเขาเรียกว่าโหมด
ค่ะ
Motion Remover คือกล้องเนี่ยมันจะถ่ายทีนึงห้ารูป ห้ารูปเนี่ยมันก็จะมาจับว่าถ้าภาพไหนเคลื่อนไหวเอาออกเลย
อ๋อครับ
อ๋
โอ้ย
เพราะฉะนั้นคนที่คุณเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็เอาออกไป
อ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันต้องมานั่งตั้งเรื่องของเวลาด้วยหมุนด้วยวงแหวนเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยมันจะมี
อ๋อ
ศูนย์จุดห้า นะ
ค่ะ
หนึ่งวินาที สอง วินาที ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของวัตถุที่เคลื่อนไหวด้วย
ค่ะ
อ๋อ
นะถ้าวัตถุเคลื่อนไหวช้าเนี่ยก็ยังต้องตั้งเวลาที่ช้าลง
ครับ
ค่ะ
นะถ้าตั้งเร็วไปวัตถุก็อาจจะออกไม่หมด
เหมาะกับการที่แบบเวลาเราไปเที่ยวคนเยอะๆใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
งานที่มีเทศกาลคนเยอะๆเนี่ยตัดปัญหาเลยที่ว่าถ่ายกันทีละได้กันทั้งครอบครัวเหมือนถ่ายสมาคมเงี้ย
เออ
อันนี้กล้องฟูจิตัวนี้ตัวเดียวสามารถแก้ได้เลย
ครับ
ได้
ไปไหนกันสองคนนะครับแค่ไม่มีผมในภาพจะไม่ให้มีในรายการเลยเหรอครับอาจารย์
อ๋อ นี่เราจะมาดูพรมวิเศษ
ผมก็ตกใจนึกว่าแค่ไม่มีในภาพจะให้ไม่มีในรายการด้วยเลยไปกันสองคนอะตกใจเลยอะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูรูปก่อนผลใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะอ๋อคือภาพที่เมื่อกี้อาจารย์ถ่ายออกมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
อุ้ย
โอ้ย
นะ
มีห้าภาพเลยค่ะท่านผู้ชม
ห้าภาพมาซ้อนกันเลย
ในรูปเดียวกัน
โอ้
อยากรู้ไหมว่าทำยังไง
<laughs> อยากรู้นะครับอาจารย์งั้นนี่ทำยังไงครับ
อ่าไม่ยากสำหรับกล้องตัวนี้ วิธีการง่ายๆก็คือเวลาโหมดเนี่ยเราปรับโหมดมาที่ เอ ดี วี
เอ ดีวี
Advanced
ครับ
เสร็จแล้วกดโอเคนะเมนูโอเคเข้ามา มันก็จะมี Shooting เมนูเนี่ยเป็น Advanced Mode นะครับ
ครับ
ค่ะ
เลื่อนไปทางขวา หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปหาโหมดนะครับ โหมดที่เรียกว่า Multi Motion Capture เข้ามาที่โหมดนี้ป๊อปแล้วก็กดโอเคนี่
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็กดชัตเตอร์เบาๆออกจากโหมดนะ ตอนนี้สังเกตนะด้านบนก็จะมีไอคอนเห็นไหมเป็น
อ๋อ
ค่ะ
รูปซ้อนกัน
อ่าครับ
เป็นรูปสอง
อ่าซ้อนกัน
อ่า คือกล้องมันจะทำหน้าที่ในการถ่ายทีหนึ่งห้าใบ
ห้าใบครับ
พอห้ารูปป๊อปกล้องมันก็จะเอาห้ารูปเนี่ยมารวมกัน
อื
นะแต่ละรูปมันก็จะจังหวะในการเคลื่อนมันก็จะค่อยๆ
ม
step ไปเรื่อยๆแล้วเอามารวมในรูปเดียวกัน
อ๋อ
อยากเล่นเครื่องเล่นแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวน้องพลอยจะไปเล่นแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะถ่ายภาพตอนที่น้องพลอยเนี่ยอยู่บนเครื่องเล่นนี้เลย
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะงั้นไปเลยไป
มียาดมไหมคะ <laughs> ยาหอมก็ได้
บายบาย
ไม่เอาแล้วไม่เอา ไม่เอาแล้ว ไปฟ้องแม่ดีกว่า อาจารย์
นี่ตอนนั่งตอนนั่ง
ผม อ๋อตอนนั่งอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนเล่นครับอาจารย์ผมอยากเห็นหน้าตอนเล่นนะครับ ฮะ ฮะอาจารย์ครับ ตอนตอนตอนเล่นอาจารย์ได้เป็นเงาดำนี่นะครับ
เราถ่ายอิลูเอต
แล้วอาจารย์ให้ผมขึ้นไปทำไม
เราไม่เราไม่ต้องการคนนั่ง
แล้วตอนนี้อาจารย์ครับเราจะมาถ่ายภาพอะไรกันอีกครับในตรงนี้
ค่ะ
เราเคยถ่ายภาพพาโนรามากันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ปกติพาโนรามาเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบแบบหนึ่งคือถ่ายเสร็จแล้วก็ไปต่อในคอมพิวเตอร์อีกแบบหนึ่งคือถ่ายด้วยกล้อง แล้วต่อในกล้องแต่ว่ามันจะมีเงารูปที่หนึ่งเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยมาเชื่อมกับรูปที่สองเนี่ยต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วได้ถึงสามรูปแล้วก็จบ
อ่า ครับ อ่านะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่กล้องตัวนี้เนี่ย กดชัตเตอร์ทีหนึ่งแล้วก็เหวี่ยงไปเรื่อยๆ
ฮะ
แล้วถ่ายพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาแล้วเสร็จแล้วมาประมวลเป็นภาพเดียวกันให้เสร็จเลยเรียบร้อย
แค่เหวี่ยงไปไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเอาหัวมาต่อท้ายท้ายมาต่อหน้าหน้ามาต่อหลัง
ใช่ ถูกแล้ว
ได้ด้วยเหรอคะ
ทำได้ด้วยที่วงแหวนก็เลื่อนไปคำว่าพาโนรามา
ครับ
พอพาโนรามาเสร็จปั๊บเนี่ยเลื่อนไปทางขวานะครับมันก็จะมี
ครับ
direction สี่ direction
อ่านะครับ
คือเราจะถ่ายจากซ้ายไปขวา
ซ้ายไปขวา
จากขวาไปซ้าย
ขวาไปซ้าย
บนลงล่าง
บนลงล่าง
จากล่างขึ้นบน
ล่างขึ้นบน
ได้หมดเลย
อ่า
แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะลองจากซ้ายไปขวาก่อนแล้วกันเอาปกติเนี่ยตรงนี้นะนะสังเกตว่ามี
ครับ
direction นะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมนี้แล้วกันดีไหม
อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าได้ครับ
เราเริ่มจากตรงนี้อ่ามุมนี้นะครับ
อ่าครับเดี๋ยวดูกันครับท่านผู้ชมครับ
นะ นะเห็นไหมฮะลูกศรมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมผมก็หมุนไปเรื่อยๆหมุนกลับมาเกือบจะที่เดิมแล้วสามร้อยหกสิบแล้วพอสามร้อยหกสิบปั๊บกล้องมันก็จะ process ให้โดยอัตโนมัติเห็นไหมครับ
อ๋อ
อ่าทีนี้รูปมันเล็กเราสามารถ play ภาพโดยการกดปุ่มลงล่างได้เนี่ยกดปั๊บ
แน่
นี่มันก็จะหมุนสามร้อยหกสิบให้ดู
อ๋อก็คือแสดงภาพเห็นเลยว่าภาพทางยาวทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างสวยงามมากๆเลยครับอาจารย์
อ่า ง่ายๆเอง
ทางนั้นอาจารย์ครับเดี๋ยวเราลองไปถ่ายมุมอื่นกันอีกไหมครับว่ามีมุมตรงไหนสวยๆที่ในสวนสยามของเราบ้างครับเชิญครับอาจารย์ครับ
พาโนรามามุมอื่น สามร้อยหกสิบองศา
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยว